สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรามีเรื่องราวของสภาพอากาศในหลายจังหวัดของภาคใต้รวมทั้งในจังหวัดสงขลามาแจ้งเตือนกันอีกครั้งนะครับ โดยช่วงนี้สภาพอากาศจะเริ่มแปรปรวนอีกครั้งครับ โดยทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้แจ้งเตือนในช่วงวันที่ 16-19 ธันวาคมนี้ครับ ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนหนักในหลายพื้นที่ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณจังหวัดดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและปริมาณฝนที่สะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นครับ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา ทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูง 3 เมตรครับ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับ โดยเฉพาะเรือเล็กครับ ตอนนี้เลี่ยงออกจากฝั่งครับ ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปที่ท่าเทียบเรือประมงสงขลา ชาวประมงได้ทยอยเริ่มนำเรือกลับเข้าฝั่งเข้ามาจอดเทียบท่า เพื่อขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำส่งให้กับแพปลาก่อนที่จะนำเรือเข้าจอดเทียบท่า หลังจากที่มีการแจ้งเตือนเพื่อความปลอดภัย จนกว่าสภาพอากาศจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้งนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ทางทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรานำมาให้ได้ติดตามกันครับ เพื่อให้ทุกคนและทุกฝ่ายครับได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์จากฝนตกหนักและคลื่นแรงระลอกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ